ครับครับ มาดูกันครับผม นี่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 อ้าว ยังไงยังไง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหรียญสามเหรียญ
เป็นไงครับ
มาน้องมีมีจะเอาตัวนี้
แม่แล้ว เอาตัวไหน
นี่
ตัวนี้ นี่ครับมีหมูมีเฮ้ยหมูตัวนี้จะตกแล้ว
มาจะได้ไหม
โอ้มีเล็งมีเล็ง มีเล็งมีเล็ง
มาตรง
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าดีใจ ดีใจ
โอ้เยี่ยม
โอ้โหครั้งแรก
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอา เอา
ตัวเล็ก ตัวเล็กชีวิตตัวเล็กในชีวิตแม่กรีดเลยอ่ะแม่กรีดเลย
แม่ล้ม
เนี่ย เตะเอาเต้นไหมดึงตึง
ฝันว่าได้ตัวนะเนี่ยเด้อ
ตึง ตึงตึงตึง
อุ้ยแม่
เอาหันมาเต้นไปตึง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 
เฮ้ย แม่ไม่ได้ตั้งใจคีบแม่บอกว่า
นี่ครับผม
มันมาตรงเฮ้ย
ได้หมูตัวเล็กไปแล้วนี่ครับผม
ก็คือคีบได้อะ
เออแล้วกี่เหรียญครับ
คีบได้ครั้งแรกนะคะ
โอ้ ดีใจ โอ้โห
ดีใจ มาหมูเด้งค่ะ
เอาไง เอาหมูเด้ง นี่ครับผมเอาหมูเด้งนะครับ ไม่ยอมครับจะเอาอีกครับ
พอมีสระ
นี่ จะเอาหมูเด้งให้ได้ จะเอาหมูเด้งให้ได้ ยังไงครับคีบขาโอ้โห เล็งไม่ถูกครับ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบตัวเล็กเฮ้ย คีบได้ตัวเล็กนะคะเนี่ยทุกคน คือแม่น้องมิวกรีดเลยอ่ะ
<laughs> เอาไหนอีกคะ
อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ ต้องให้มันอยู่แบบอยู่ใกล้ๆที่ช่างแต่จะลงอ่ะ
อืมเอาตัวไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาตัวไหนอีกคะ หมูเด้งใหญ่ก็มีนะคะ
เอ๊ะตัวนี้
ไหน ใครเบบี้ แป๊บนึง เหลือกี่เหรียญ
เหลืออยู่สองเหรียญ
หนึ่งเหรียญสุดท้าย นี่ มันได้เฉยค่ะทุกคน อันนี้เพิ่งคีบได้ครั้งแรกนะเนี่ย
โอ้โห
น้องมิมิ
<laughs>
นี่คีบตัวนี้ค่ะ คือมันอยู่ใกล้ๆอ่ะทุกคน ปุ๊บมาเลยอ่ะลงเลย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเลย
ก็มันรึบจริงๆอ่ะ
อ่านี่ครับผม
อันนี้คือตอนที่น้องหมิวคิดไม่ได้ขอขมาเลย
นี่ครับผม นี่เล็งแล้วเล็งแล้ว
เฮ้ย
มันไม่จับ
เอาตัวไหนดีอ่ะ
ไม่ยอมครับผม
อยากดูข้างบน
ข้างบน
เอาตัวไหนดีครับ
ไปเบบี้
คิดง่าย มาลองได้ค่ะ
นี่ครับผม ตัวนี้ จัดการ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
จะได้ไหม มาดูกัน
มาที่ เออ
โอ้มีการเล็งด้วยครับ
มาที่
อุ้ยมันบอกทันแล้ว
อุ้ยวิ่งมาอีกอ่ะ ไปเอาอีกลูก
เอาอีกพ่อบอกแม่บอกว่าเอาอีก
ลงแล้วเนี่ย
โอ้
แม่บอกว่าเอาอีก
โห อืมจะได้แล้วครับ ยังไงก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหมิวด้วย
ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง
คุ้มมากเลยค่ะวันนี้
นี
พูดอ่ะคุ้มมาเนี่ย
่ ยังไงก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหมิวด้วยนะคะ
บ๊ายบาย